น้องอลินยิ่งโตยิ่งสวย หมอโอ๊คยังอึ้งเผลอแป๊บเดียวเซลฟี่ส่งให้พ่อได้แล้ว เผลอแป๊บเดียวโตขึ้นขนาดนี้แล้วสำหรับน้องอลินลูกสาวฝาแฝดวัยกำลังซนของคุณพ่อคุณแม่อย่างหมอโอ๊คสมิธและโอปอปานิสรา เมื่อล่าสุดบนอินสตาแกรมได้มีการแชร์ภาพถ่ายซึ่งเป็นช็อตน่ารักน่ารักในตอนที่น้องอลินหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาเซลฟี่ พร้อมกับโชว์ทักษะการโพสท่าเล่นกล้องได้น่าเอ็นดูเอามากๆ จนหมอโอ๊คถึงกับต้องเขียนแคปชั่นแซวออกสื่อเลยว่าแป๊บแป๊บโตจนเซลฟี่ส่งให้พ่อละครับ ซึ่งหลังจากที่โพสต์นี้ถูกแชร์ออกไปได้ไม่นาน ก็มีแฟนๆ และพี่ๆ แฟนคลับคนรักเด็กเข้ามาสาดคอมเมนต์ชื่นชมในความน่ารักกันอย่างคึกคัก แถมทุกคนยังบอกเป็นเสียงเดียวกันด้วยว่าน้องอลินยิ่งโตยิ่งสวยจริงๆ หากชอบคลิปข่าวนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ